สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงรายการ SimD เสริมมงคลชีวิต SimD เบอร์ดีมีสุขค่ะ พบกับบัวบุญชรัตน์เป็นประจำนะคะ ว่าด้วยเรื่องของเลขศาสตร์ แล้วก็ศาสตร์ของตัวเลขที่อยู่รายล้อมรอบตัวเรา วันนี้มีมามากมาย แต่สิ่งหนึ่งค่ะที่ทำให้โด่งดังและเป็นที่น่าเชื่อถือ เพราะว่ามีหลายคนพิสูจน์ด้วยคำว่าประสบความสำเร็จชีวิตที่พลิกผันและเปลี่ยนไป แต่ว่าที่มาที่ไปของศาสตร์นี้ค่ะ ผู้ที่จะมาตอบเราได้ดีที่สุดนั่งอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ ต้องขอต้อนรับค่ะเจ้าของศาสตร์นะคะ รหัสลับเลขศาสตร์ไคโลกับอาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ
เราคุยเรื่องของตัวเลขกันมาหลายอาทิตย์แล้วนะคะ
ค่ะ
วันนี้อยากจะคุยกับอาจารย์ว่าจริงๆแล้วที่มาที่ไปของเลขศาสตร์มันมาจากไหนยังไงคะอาจารย์
อืมใช่ค่ะ อือฮึ ค่ะ นะคะ อาจารย์ต้องบอกก่อนว่าเลขศาสตร์รหัสลับไคโรเนี่ยเป็นเลขศาสตร์ที่มาจากต่างประเทศนะคะ
อ
มันเป็นสากลจากทั่วโลกทีนี้เนี่ยที่ได้ชื่อว่าไคโรเนี่ยคืออย่างนี้
ืม ค่ะ
วิชานี้มันชื่อ Numerology ก็คือเลขศาสตร์สากลนะคะ แต่ว่าบุคคลท่านหนึ่งที่โด่งดังมากในอดีตนะคะ ชื่อท่านไคโร
อ
นะคะ คือจืริงๆแล้วเขาชื่อจริงว่าท่านเคาหลุยแฮมมอนด์นะคะเป็นคนไอริช
ม ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยได้ศึกษามาจากทั่วโลกเลยนะคะ เมื่อเรียนมาแล้วเนี่ยนะคะ ก็นำมาเอ่อจูนข้อมูลนะ เอามารวบรวมกันตั้งแต่ของกรีกโรมันอียิปต์จนถึงของอินเดียเนี่ยนะคะ
อืม เรียกว่ามาตกผลึกใหม่
ใช่ใช่แล้วค่ะ
อืม
และก็กลายเป็นหมอดูที่โด่งดังมากนะคะ
อ๋อ
และคนก็เรียกเขาว่าท่านไคโร
อ๋อ
นะคะ ทีนี้เนี่ยวิชานี้ล่ะค่ะ เลขศาสตร์สากลเราเนี่ยก็สืบทอดต่อจากท่านมานะคะ แล้วก็ท่านก็เป็นคนแรกที่เขียนหนังสือแล้วโด่งดังมากนะคะ
ค่ะ
ทีนี้พออาจารย์ได้ไปเรียน อาจารย์เรียนมาจากออสเตรเลียศาสตร์เนี้ยนะคะ
อืม
พอได้ไปเรียนมาแล้วเนี่ยพอเรามารวบรวมแล้วก็เขียนใหม่มาเป็นตำราขึ้นในประเทศไทยเนี่ย อาจารย์ก็เลยอยากจะให้เขาเรียกว่าเชิดชูเกียรติท่านนะคะ
ค่ะ
เอ่อครูบาอาจารย์ของเราเนาะ อาจารย์ก็เลยตั้งชื่อศาสตร์นี้ว่าเลขศาสตร์รหัสลับไคโรนะคะ
อืมนี่คือที่มาที่ไป
นี่คือที่มาที่ไป แต่ต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะ ดวงชะตาของคนทุกคนเนี่ยเนาะ มันจะต้องถอดมาเป็นรหัสชีวิตก่อน
ค่ะ
นะคะ ชีวิตของเราทุกคนนะคะ มันจะมีเลข personal number คือเลขวันเกิดเรานะคะ
ค่ะ
และ soul number คือเลขวิญญาณของเราถึงจะเป็นรหัสชีวิตของเราได้นะคะ
อืม
ทีนี้มันจะต้องสัมพันธ์กับสิ่งต่างๆรอบตัวใช่ไหมคะ สัมพันธ์ตั้งแต่เกิดเลยว่าเลขที่บ้านเรานะคะ
อ๋อ
รวมไปถึงเวลาเดี๋ยวนี้เราเกิดมาเนี่ยเราก็มีเลขประจำตัวประชาชนมาเลยนะคะ
ใช่
สิ่งเหล่านี้แหละค่ะ มันจะสัมพันธ์กับชีวิตเรา รวมไปถึงว่าเราคบหากับใคร
อ๋อ
เพื่อนฝูงเราคนที่จะส่งเสริมเรานะคะ
ดูความสัมพันธ์ได้ ค่ะ
จนไปถึงคู่ครองเรานะคะ ทะเบียนบ้านเรา ทะเบียนรถเรา
อืม
รวมไปถึงปัจจัยที่ห้าที่เราใช้กันอยู่ทุกวัน เบอร์โทรศัพท์มือถือของเรานั่นเองนะคะ
อืม
สิ่งเหล่านี้แหละค่ะ เปลี่ยนแปลงได้และนำมาส่งเสริมกับชีวิตของเราได้เช่นกัน
อืม ก็เรียกง่ายๆว่าไอ้เบอร์ที่มันเปลี่ยนไม่ได้เราไม่ต้องเปลี่ยนแต่อะไรที่ปรับหรือเราเลือกได้เนี่ยสิมันคือสิ่งที่เรา
ใช่ค่ะ ที่จะมันดีกับเรา ที่จะส่งเสริมดวงเราเนี่ยค่ะ
เออเลือกให้มันส่งเสริมเรา
ใช่ เราสามารถเลือกได้
อือหือ
นะคะ
วันนี้ค่ะก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องของเบอร์โทรศัพท์มือถือกันนะคะก็เป็นคำถามมานานอยากให้อาจารย์พูดถึงเอ่อนิดสักนิดนึงว่าอย่างหนึ่งถึงสิบเนี่ยค่ะบางทีแล้วความหมายที่แยกโดยตัวจริงเลขก็คือมีหนึ่งถึงศูนย์ใช่ไหมคะแต่เมื่อไรก็ตามที่เขาเอาไปจับรวมกัน
ค่ะ ใช่ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
บางคู่ก็ถูกกันบางคู่ก็ไม่ถูกกันไอ้ลักษณะแบบนี้ค่ะมันมันเป็นยังไงคะอาจารย์
อืม ค่ะ อย่างนี้ค่ะ ต้องบอกว่าเลขแต่ละตัวก็มีพลังดวงดาวของเขาเองนะคะเหมือนเราเป็นธาตุไฟอยู่แล้ว
อืม
ช่วงไหนที่เราไม่โกรธก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าเราโกรธอย่างเงี้ย
ค่ะ
เรามีธาตุไฟอยู่ใช่ไหม แล้วสิ่งที่มาเสริมเราเป็นธาตุลม
ค่ะ
มันเหมือนลมกระพือทำให้ไอ้ความโกรธไอ้ไฟเนี่ยมันก็
อ๋อมันก็ คลุขึ้นมา
ใช่เนี่ยค่ะมันกระพือโหมขึ้นมา
ใช่ไหม
มันยิ่งโกรธเยอะขึ้นไปเนี่ย อาจารย์ยกตัวอย่างอย่างนี้ว่ามีเลขหนึ่งกับเลขสาม ที่คนชอบบอกว่า
ค่ะ
อ๋อ หนึ่งสามเนี่ยเลขไม่ดีนะคะ
อ๋อ
เพราะนั่นเป็นเพราะว่าเลขหนึ่งเนี่ยเป็นดาวอาทิตย์นะคะ
ค่ะ
เลขสามเนี่ยมัน เอ่อ ตามหลักสากลมันจะเป็นดาวพฤหัสนะคะ แต่ว่ามันเหมือนกับว่าดาวอาทิตย์ฉันก็เก่งฉันก็เด่นน่ะ แต่เลขสามคือดาวพฤหัสเป็นดาวนักปราชญ์ฉันรู้เยอะ
อ้าว อ้าวก็น่าจะดีนะอาจารย์ทั้งคู่ดีกับดี
นะคะ มันขัดแย้งก็คือว่าฉันรู้เยอะอะฉันก็มีความรู้หลากหลายมันไม่เชื่อกัน
อืม คือกลายเป็นเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้อ๋อ
ใช่นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นพอหนึ่งกับสามก็เลยจะไม่ถูกกันนะคะ
อืมวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามีตัวอย่างเบอร์โทรศัพท์มาให้ด้วยนะคะของคุณผู้ชมท่านนี้แต่ถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากจะให้เอ่ออาจารย์วิเคราะห์ให้เรามีช่องทางแนะนำคือส่งค่ะพิมพ์นะคะข้อความพิมพ์
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ที ที นะคะส่งมาเลยก็คือพิมพ์วันเดือนปีเกิด
วันเดือนปีเกิดแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์
ค่ะ อ่าของตัวคุณที่ใช้อยู่วันนี้นะคะส่งมาเลยค่ะ
ใช่ค่ะนะคะ
สี่หกสี่สองสองหกหก ตอนนี้ตัวเลขมาแล้วค่ะสำหรับท่านนี้นะคะคุณวิทยวัฒน์บอกว่าเบอร์นี้เป็นยังไงบ้างเออทำการค้าจะดีไหม ศูนย์แปดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสอง เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า ค่ะ
ค่ะ ถ้าถามว่าทำการค้าจะดีไหมนะคะ ตัวเลขทั้งหมดเลยเนี่ยไม่มีเงินขึ้นมาเลย
อ้าวอาจารย์
นะคะไม่มีตัวเลขทางการเงินขึ้นมาเลยนะคะ
โอ้โห ค่ะ
ทีนี้แต่ข้อดีก็คือว่ามีเลขหนึ่งอยู่เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ศูนย์แปด แล้วก็หนึ่งหนึ่งเจ็ดสองนะคะ หนึ่งหนึ่งตัวนี้ทำให้เรามีอำนาจมีบารมีที่ดีนะคะ
อืมยังยังมีเรื่องดี
เพราะฉะนั้นคน คนก็อาจจะเวลาไปคุยกับใครก็ตามคนเชื่อนะคะ แต่ตัวเจ็ดสองเป็นเลขที่ขัดแย้ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสมมุติเราค้าขายส่งสินค้าไปมีปัญหาทันทีอะไรเหล่านี้นะคะ
อ๋อ
มันก็เลยกลายเป็นว่าได้บ้างเสียบ้างอยู่อย่างนั้นเองนะคะ
อืมคือทำธุรกิจไม่โตอ่ะพูดง่ายๆ
ใช่ ทั้งหมดเนี่ยทำการค้าก็อยากได้ตังค์ใช่ไหม
อ่าถูกต้องนะคะ
นะคะ ไม่เสริมเรื่องการเงินเลยนะคะ
ค่ะ
เสริมแต่เรื่องอำนาจบารมีเกียรติยศเท่านั้นเอง เงินไม่มาได้แต่อำนาจได้แต่กล่องอะ
แนะนำสำหรับเคสนี้ทำยังไงดี
ค่ะ เปลี่ยนก่อนเลยดีกว่าไหม
ถ้าจะคิดคิดจะทำการค้าคือยืนยันเปลี่ยนเปลี่ยนดีกว่า
ยืนยันต้องเปลี่ยนก่อนนะคะ เป็นหัวหน้าคนน่ะได้นะคะ แต่ทำการค้าไม่ได้ตังค์นะคะ
คืออยากได้โล่อะทำต่อไป แต่ถ้าเกิดอยากได้เงินได้กล่องด้วย
ใช่ อยากได้เงินด้วยอืม นะคะ อยากได้เงินด้วยเนี่ยนะคะ ต้องเปลี่ยนจะดีกว่าค่ะ
ค่ะเอาละค่ะ
นะคะ
เดี๋ยววันนี้ค่ะสำหรับเบอร์โทรศัพท์ดีๆ สวยๆนะคะ ที่อาจารย์ได้คัดเอาไว้ให้แล้วพร้อมกับความหมายดีๆ
ค่ะ
ย้ำนะคะหนึ่งเบอร์ที่เราบอกไปเจ้าของมีแค่หนึ่งท่านค่ะ วันนี้นะคะมีสามเบอร์มีอะไรบ้าง เบอร์แรกเลยค่ะอาจารย์
เบอร์แรกเนี่ยนะคะ ใครอยากมีบ้านมีรถมีทรัพย์สินสมบัติที่มั่นคงเนี่ยนะคะ
โอ้นี่ครบแล้วนะ อือหือ
ให้ฟังเบอร์นี้เลยนะคะศูนย์
ค่ะ
เก้า เก้า หนึ่ง เก้า หก ห้า สอง สาม ห้า นะคะ บวกรวมกันเนี่ยได้ สี่สิบเก้า เท่ากับ สี่ นะคะ เป็นเลขที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์โดยตรงเลยนะคะ
อ๋อ
และไอ้เก้าหนึ่งเก้าหก เนี่ยเสริมการเงินการค้าเกียรติยศชื่อเสียงอยู่แล้วนะคะ
อู้ท่านเมื่อกี้ได้เลย
จะทำอะไรก็ตามเนี่ยมีคนส่งเสริมสนับสนุนแน่นอน มีคนเชื่อมั่นเชื่อถือแน่นอน
ค่ะ
และตัว สี่ ตัวหลังนี่แหละ ห้า สอง สาม ห้า นี่แหละค่ะ ที่เป็นดาวการเงินนะคะ
อ๋อ
ที่ส่งเสริมเรื่องเงินเงินทองทองส่งเสริมการค้าได้ดี ผลรวมทั้งหมดแล้วแปลว่ามีเงินมีทองเข้ามา และสามารถมีบ้านมีรถมีทรัพย์สินสมบัติที่มั่นคงยั่งยืนยาวนานกับเราได้ด้วยนะคะ
ความหมายครบแบบนี้อย่าพลาดนะคะ ทั้งการเงินการงานนะคะ แล้วก็มีคนส่งเสริมให้คุณประสบความสำเร็จอีก โอ้โห
ค่ะ
พลาดแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะมีเบอร์ดีๆ สวยๆ แบบนี้อีกหรือเปล่า เบอร์ต่อไปค่ะอาจารย์
ค่ะ เบอร์ต่อไปเนี่ยนะคะ ผลรวมก็ดีมากแบบอลังการเลยนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า เก้า สอง สาม นะคะ ฟังแล้วคนชอบเลขเก้าเนี่ยจะยิ่งดีเลยนะคะ
ค่ะ
ผลรวมบวกกันนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า เก้า สอง สาม บวกรวมกันได้ ห้าสิบห้า เท่ากับ หนึ่ง
โอ้โห
นะคะ ห้าสิบห้า เนี่ยไปคีย์ตำราไหนก็ว่าดีทั้งนั้นเลยนะคะเพราะว่า
ค่ะ เลขห้าด้วย
เป็นเลขการเงินการค้านะคะ
ค่ะ
จะได้ทั้งเกียรติยศชื่อเสียงค่ะ ทรัพย์สินสมบัตินะคะ และมีอำนาจบารมีสุดๆเลย ใครทำงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะ ใครที่คิดจะต้อง import export หรืออยู่ในตำแหน่งสูงๆใหญ่ๆนะคะ ได้หมดเลย หมายเลขนี้นะคะ อย่าลืมเลยนะ เพราะมีเบอร์เดียวและอลังการมาก
ไม่เคยเจออาจารย์ผลรวมรวมกันแล้วเป็นหนึ่งเหลือเลขตัวเดียว
ใช่ค่ะ
ความหมายนี้คืออะไรคะอาจารย์
ค่ะ ความหมายเนี่ยนะคะ ยังได้อำนาจบารมีเป็นดาวอาทิตย์ไง
อ๋อถึงบอกว่าเหมาะกับเป็นผู้นำ
นะคะ ใช่แล้วนะคะ
ตำแหน่งสูง อีกหนึ่งเบอร์เบอร์สุดท้ายสำหรับวันนี้ค่ะอาจารย์
เบอร์สุดท้ายเนี่ยนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สอง เก้า สอง แปด เจ็ด สี่ นะคะ
ค่ะ
บวกรวมกันได้ ห้าสิบสี่ เท่ากับ เก้านะคะ
อือหือ
จริงๆ หมายเลขผลรวมเนี่ยคนหากันเยอะมากได้ ห้าสิบสี่ เนี่ยนะคะ มันถึงความเจริญก้าวหน้า แต่ว่านัยยะซ่อนเร้นของมันคือ สี่เก้าสองเก้า คู่นี้ค่ะ เสริมเรื่องอสังหาริมทรัพย์
อ๋อ ใครทำธุรกิจด้านนี้
เวลาใครทำธุรกิจด้านอสังหานะคะ
อืม
บ้านที่ดินคอนโดทั้งหลายเนี่ย หรืออยากมีเรือนหอ อยากมีบ้าน อยากได้แต่งแต่งงานกัน อยู่กินกันแล้วเจริญรุ่งเรืองเนี่ยนะคะ
อือหือ
เบอร์นี้ดีมากที่สำคัญก็คือ มันผลรวมได้ ห้าสิบสี่
ค่ะ
บวกกันได้ เก้า เนี่ยนะคะ ชีวิตเราเจริญก้าวหน้าแน่นอนค่ะ
นี่แหละค่ะ คือ สาม เบอร์โทรศัพท์วันนี้นะคะ ต้องบอกว่าหลายครั้งที่พูดคุยกับอาจารย์ เราจะทราบถึงความตั้งใจเลยว่านอกจากผลรวมที่พวกคุณนิยมกันนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะศาสตร์ไหนก็ตามอาจารย์คัดกรองมาให้แล้ว
ใช่
อย่ารอช้านะคะ เพราะว่า สาม เบอร์นี้ หนึ่งท่าน หนึ่งเบอร์ที่จะเป็นเจ้าของเท่านั้นค่ะ วันนี้นะคะหมดเวลาลงแล้วค่ะ ทั้งปัวและอาจารย์ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วอย่าลืมติดตามนะคะว่าในวันต่อไปเราจะนำเบอร์โทรศัพท์หรือว่าเรื่องราวของเลขศาสตร์อะไรมาฝากคุณผู้ชมกัน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สอบถามและสั่งซื้อ SimD เสริมมงคลชีวิต SimD เบอร์ดีมีสุขโทร ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ห้า เก้า เก้า สี่ เก้า แปด SimD เสริมมงคลชีวิต SimD เบอร์ดีมีสุข